بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาปราณีและความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พี่น้องผู้ติดตามรับชมรายการบ้านคนดีที่รักทุกท่านครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ครั้งนี้เรามาต่อเนื่องต่อยอดจากครั้งที่ผ่านมา เราได้พูดคุยถึงความหมายของคำว่าตักวายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งจากความหมายเนี่ยทำให้เราได้มองเห็นภาพว่าความตักวาจะต้องเป็นอย่างไร คนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์จะต้อง มีรูปลักษณ์ มีรูปแบบการปฏิบัติตัวอย่างไร จากคำนิยามนี่แหละครับ ครั้งที่แล้วเราได้พูดคุยถึงคำนิยามที่ซอฮาบะห์อาวุโสท่านหนึ่งได้ให้ไว้นั่นก็คือท่านอาลีบินอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุครับครั้งนี้มาดูซอฮาบะห์ท่านอื่นบ้างนะครับ อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้กล่าวถึง คำว่าตักวาคำว่ายำเกรงซึ่งเป็นการอธิบาย อายะห์ที่102ของซูเราะห์อาลอิมรอน นะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมยาอัยยูฮัลลซีนอามานุตตักุลลอฮะฮักกะตุกาติฮิวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน โอบรรดาผู้ที่มีอีหม่านศรัทธาทั้งหลายเอ๋ย สู่เจ้าทั้งหลายพึงยำเกรงต่ออัลลอฮ์อย่างจริงจังเถิด และสู่เจ้าอย่าได้ตาย นอกจากในสภาพที่เป็นมุสลิมผู้สวามิภักดิ์ผู้ยอมสยบยอมจำนนต่ออัลลอฮ์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ในคำว่าพึงยำเกรงต่ออัลลอฮ์อย่างจริงจังเถิดเนี่ยมาดูที่ว่าอิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้อธิบายว่าอย่างไรท่านได้กล่าวว่า อัยยุฏออะฟะลายุอซอ วะยุซกะรฟะลายุนซา วะอัยยุชกะรฟะลายุกฟัร ท่านได้อธิบายอย่างนี้นะครับว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้องได้รับการตออะห์เชื่อฟังปฏิบัติตาม โดยไม่มีการฝ่าฝืนใดๆพระองค์จะต้อง ได้รับการระลึกนึกถึง โดยไม่ลืมแต่อย่างใด พระองค์จะต้องได้รับการขอบคุณโดยไม่มีการเนรคุณใดๆทั้งสิ้น พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ดังนั้นผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยภาพลักษณ์ที่เกิดมาจากตัวเขาคือเขาจะต้องเป็นคนที่ยอมสยบเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺอยู่ตลอดเวลา นะครับไม่มีช่วงเวลาใดในชีวิตของเขาที่ ฝ่าฝืนพระองค์ เขาจะระลึกนึกถึงอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลา ไม่มีช่วงเวลาใดในชีวิตของเขาที่ ลืมอัลลอฮ์หรืออัลลอฮ์เนี่ย ไม่ได้อยู่ในความสำนึกไม่ได้อยู่ในความรู้สึกนึกคิดของไม่มีอย่างนี้เลยนะครับแต่อัลลอฮ์จะอยู่ในความรู้สึกนึกคิดของเขาอยู่ตลอดเวลา นะครับเขาจะต้องมีความรู้สึกขอบคุณต่อพระองค์อยู่ตลอด ไม่มีช่วงเวลาใดที่เขาจะเป็นคนเนรคุณเขาจะเป็นคนที่ไม่สำนึกในบุญคุณไม่มีเลยนะครับ ดังนั้นตลอดระยะเวลาการดำเนินชีวิตตลอดทั้ง24ชั่วโมงของผู้ศรัทธาที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์เนี่ยเขาจะต้องเป็นคนที่เชื่อฟังอัลลอฮ์ตลอด นึกถึงอัลลอฮ์ตลอด ขอบคุณอัลลอฮ์ตลอดเวลา พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ นิยามนี้อาจจะทำให้บางคนเนี่ยเกิดข้อสงสัย เราไม่ต้องทำอะไรเลยหรือ ต้องอยู่กับการละหมาดอยู่กับอ่านอัลกุรอานอยู่กับมัสยิดอย่างนั้นหรือไม่ใช่ครับพี่น้องครับ เราสามารถที่จะ ทำอะไรก็ได้ เราสามารถที่จะประกอบอาชีพอะไรก็ได้ และก็ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในมัสยิดตลอดไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่กับหน้าอัลกุรอานตลอด และทำอย่างไรเราจึงจะเป็นคนที่ต่ออาเชื่อฟังอัลลอฮ์ตลอดระลึกนึกถึงอัลลอฮ์ตลอดเวลา นั่นก็คือ เมื่อเราจะทำอะไร ขอให้เรามีความรู้สึกว่าเรื่องนี้อัลลอฮ์สั่งใช้ให้เราทำอย่างไร รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีสุนนะห์มีแบบอย่างปฏิบัติอย่างไร นั่นคืออัลลอฮ์เนี่ยดังก้องอยู่ในโสตประสาทของเขาอยู่ตลอดเวลาเขาจะพูดอะไรจะคิดอะไรจะทำอะไรเขาจะระลึกอยู่เสมอว่า อัลลอฮ์สอนเขาอัลลอฮ์ ชี้นำเขาอย่างไรบ้าง ผมยกตัวอย่างเช่น เราจะเข้าห้องน้ำ อัลลอฮ์สอนให้เราเข้าห้องน้ำอย่างไร ก็ไปดูแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะนอนอัลลอฮ์สอนให้เรานอนอย่างไรก็ไปดูแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราจะขี่ยานพาหนะ จะสตาร์ทรถจะขับขี่ยานพาหนะ อย่างไรครับอัลลอฮ์สอนอย่างไรแบบอย่างท่านนบีมีหมด เพราะฉะนั้นแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยครอบคลุมหมดทุกอิริยาบถทั้งการดำเนินชีวิตของเรา จะออกจากบ้านจะสวมใส่เสื้อผ้า เอามือข้างขวาเข้าไปก่อนจะนุ่งกางเกงจะนุ่งผ้าสรงเอาเท้าข้างขวาเข้าไปก่อนจะหวีผมหวีข้างขวาก่อนใช่ไหมครับนี่คือแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามว่าที่ท่านนบีทำอย่างนี้นบีคิดเองหรือเปล่าไม่ใช่ครับนบีเอามาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นเราระลึกอยู่เสมอว่าอัลลอฮฺสั่งใช้ทำอย่างไร แบบอย่างท่านนบี ให้เราทำอย่างไร นี่คือ ภาพของความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ ดังที่ท่านอิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้อธิบายไว้ อบิดดารดะบ้างอบิดดารดะอธิบายว่า พูดอบูดารดะรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้พูดไว้อย่างนี้นะครับพี่น้องว่า ตะมามุตตักวา อัยยัตตะกิยัลลาฮะ อัลอับดุ ฮัตตายัตตะกีฮิ มินมิสกาลิซัรเราะห์วะฮัตตา ยัตรุกะบะฎอมายะรออันนะฮูฮะลาล คชยะตะอันยะกูนะฮารอม ท่านอบิดดารดาได้กล่าวไว้ว่า ความสมบูรณ์ของความยำเกรงเนี่ยพี่น้องครับถ้าเราอยากจะมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์มาฟังดูว่าอบูดดารดาพูดว่าอย่างไร นั่นก็คือการที่บ่าวจะต้องเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ เกรงตัวต่ออัลลอฮ์จนถึงขนาดไหนจนกระทั่งเขาเกรงกลัวต่อพระองค์ ในส่วนที่เป็นเพียง เท่ากับอันนั้นเมล็ดงามิสกอละซัรเราะห์ เล็กนิดเดียวเขาก็ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ นั่นนะครับ แม้เพียงเล็กนิดเดียว เขาก็ยังเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์เลย เล็กนิดเดียวเนี่ย ในสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้แม้เป็นเรื่องนิดหนึ่ง เขาก็ปฏิบัติเขาไม่มองข้ามเขาไม่คิดว่าโอเคนิดเดียวเท่านั้นเอง เขาไม่สบประมาทต่อความดีเล็กๆน้อยๆเขาไม่ดูถูกความดีเล็กๆน้อยๆในเรื่องของความดีงามที่อัลลอฮ์สั่งใช้แม้เพียงนิดเดียวเขาก็เก็บมาปฏิบัติให้หมด จะไม่ดูถูกไม่มองข้าม นะครับอันนั้นในสิ่งที่เป็นความดีงามเช่นเดียวกันในสิ่งที่เป็นความชั่วแม้นิดเดียว เขาก็ไม่กล้าทำนะครับแม้เล็กนิดเดียวมิสกอละซัรเราะห์แม้นิดเดียว ที่เป็นความชั่วเขาก็ไม่กล้าทำนะครับเห็นไหมครับที่อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานฟะมันยะมัลมิสกอละซัรเราะตินค็อยรอนยะเราะห์ ดังนั้นผู้ใดปฏิบัติเท่ากับซัรเราะห์ซัรเราะห์ จริงๆแล้วเนี่ยเล็กกว่าเมล็ดงานะครับ ผงธุลีเท่านั้นเอง ดังนั้นผู้ใดปฏิบัติความดี เท่าผงธุลีเท่าเมล็ดงา เขาก็จะได้เห็น ในวันกิยามะห์เขาจะได้เห็นแน่นอน เช่นเดียวกันและผู้ใดปฏิบัติความชั่วเอาไว้ความเลวร้ายนิดเดียวเท่านั้นเอง ถ้าเราจะบอกว่าเท่าขี้เล็บ เท่าผงธุลี ความเลวความชั่วนิดเดียวก็จะได้เห็นเหมือนกันอัลลอฮ์ ดังนั้นคนที่เกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เขาจะเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์แม้สิ่งที่เป็นเล็กน้อยนิดเดียวเท่านั้นก็ตามถ้าเป็นความดีที่อัลลอฮ์บอกไว้นิดเดียวเขาก็เก็บมาทำมาปฏิบัติเขาจะไม่มองข้าม เขาจะไม่ดูถูกความดีเล็กๆน้อยๆเช่นเดียวกันในสิ่งที่เป็นความชั่วนิดเดียวเขาก็ไม่กล้าทำเขาเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์จนกระทั่ง บางทีเนี่ยถึงขนาดว่าทิ้งในสิ่งที่เป็นบางสิ่งบางอย่างที่ฮาลาลนี่แหละ แต่เขาหวั่นเกรงว่ากลัวจะกลายเป็นฮารอม ถึงขนาดนั้นอัลลอฮฺอักบัร นี่คือภาพลักษณ์ของคนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ สองนิยามแล้วนะครับลองดูนะครับว่า เรากับสองนิยามของความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ตรงนี้เราเป็นอย่างไรบ้าง ทุกวันนี้เราเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูอีกสักนิยามหนึ่งนะครับอิบนุอับบาส รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่าอัลมุตตะกูน อัลลซีนะยะฮซะรูนะมินัลลอฮิอุกูบะตะฮูฟีตัรกิมายะริฟูนะมินัลฮุดามินัลฮะดีวะยัรจูนะเราะห์มะตะฮูฟิตตัศดีกบิมาจาอะบิฮิ นั่นก็คือ คนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์เนี่ยดูนะครับว่าคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ต้องเป็นคนแบบไหน อิบนุอับบาสบอกว่านั่นก็คือคนที่ ระมัดระวัง จากสิ่งที่จากการลงโทษของอัลลอฮ์ เพราะเขารู้ว่าอะไรบ้างที่ทำแล้วจะถูกลงโทษทำแล้วจะถูกโอกูบะห์ทำแล้วจะถูกอาซาบถูกทรมาน เขากลัวเขาไม่กล้าทำ นั่นก็คือ ฟีทัรกิมายะริฟูนมินัลฮะดี จากการที่เขาจะไปทิ้งในสิ่งที่เป็นทางนำในสิ่งที่เป็นทางนำในสิ่งที่เป็นทางที่ถูกต้องเนี่ย เขากลัวต่ออัลลอฮ์ไม่กล้าทิ้งทางนำที่ชี้ให้ไปสู่ความดีงามเขากลัว จนไม่กล้าทิ้งนั่นก็คือแสดงว่าเขาเก็บมาปฏิบัติให้หมด ทางนำที่บอกว่าอันนี้เป็นความเลวร้ายอันนี้เป็นความชั่วเขาก็กลัวไม่กล้าทำนะครับ นี่คือสิ่งที่ท่าน อิบนุอับบาสได้บอกไว้ในขณะเดียวกันเนี่ยในเมื่อเขากลัวการลงโทษจากอัลลอฮ์เขาก็หวังความเมตตาจากพระองค์ ในการที่เขาเชื่อมั่นสิ่งที่มาจากพระองค์ เขาเชื่อมั่นในสิ่งที่มาจากอัลลอฮ์เนี่ยโดยไม่ต้องคิดเอ๊ะมันจะใช่หรือมันจะเป็นไปได้หรือ มันจะดีหรือไม่คิดละในเมื่อมั่นใจว่าอัลลอฮ์บอกอย่างนี้โดยเฉพาะยิ่งที่มาจากอัลกุรอานที่มาจากหะดีษซอฮีห์มั่นใจในสิ่งที่อัลลอฮ์บอกเอาไว้ หวังความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺอักบัรนี่คือสิ่งที่ อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้บอกเอาไว้พี่น้องที่รักทั้งหลายครับสามนิยามของคำตักวาสามภาพลักษณ์ของคำตักวาอิบนุมัสอูดอบิดดารดาและก็อิบนุอับบาสลองสำรวจตรวจสอบดูสิครับว่าเรานี่เป็นอย่างไรบ้างวันนี้ถ้าเรา ยังห่างไกลถ้าเรายังไม่ได้ พยายามเถอะครับเพื่อเราจะเป็นคนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นคนที่ใกล้ชิดต่อพระองค์เป็นคนดีของพระองค์คนดีของอัลลอฮ์ จะต้องพยายาม ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ให้มากที่สุดอิตตะกุลลอฮะฮักกะตุกอติพึงยำเกรงต่ออัลลอฮ์อย่างจริงจังเถิดครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์